อะโทมี่ นิวส์ มาแล้วค่ะ ปีนี้ อะโทมี่ได้รับคัดเลือกให้เป็นบริษัทที่น่าทำงานด้วยมากที่สุดในเอเชียเป็นอันดับที่ ห้า และยังได้รับรางวัล ซี อี โอ ที่ได้รับความเคารพมากที่สุดในเกาหลี ยังไม่พอยังได้รับรางวัลผู้นำนวัตกรรมอีกด้วย อะโทมี่จะก้าวต่อไปเพื่อขยายวัฒนธรรมองค์กรอันดีงามจนกว่าจะได้เป็นอันดับหนึ่งบริษัทที่น่าทำงานด้วยที่สุดในโลก กลับมาอีกครั้ง กิจกรรมการเขียน ไลฟ์ ซีนาริโอ กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายน ถึงวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะต้องรับชม วี โอ ดี ชีวิตที่สมดุลและ ไลฟ์ ซีนาริโอ หลังจากนั้นเขียนวงล้อชีวิตของท่านให้ละเอียด และถ่ายวิดีโอระยะเวลา สาม นาที อธิบายในหัวข้อที่ท่านต้องการนำเสนอเพียง สอง หัวข้อ แล้วอัปโหลดวิดีโอไปยังคอมเมนต์ใต้โพสต์กิจกรรมในเพจ Facebook ATOMY Thailand ค่ะ ผู้ที่ผ่านการคัดเลือก สาม ท่าน จะได้รับรางวัลเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อะโทมี่ เฮโมฮิม หนึ่ง ชุด และได้ร่วมแบ่งปัน ไลฟ์ ซีนาริโอ ในงาน Success Academy วันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ หากมีฝันที่ชัดเจน ฝันนั้นก็จะกลายเป็นจริง ช่วงนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะ work from home หรือถ้าไม่ได้ออกไปไหน มาร่วม create เมนูจานโปรดจากผลิตภัณฑ์ของ อะโทมี่ กันค่ะ ถ่ายวิดีโอความยาว สามถึงห้า นาที ส่งผลงานมาที่อีเมล atomyth dot mkt at gmail dot com ค่ะ โดยระยะเวลาการร่วมกิจกรรม เริ่มตั้งแต่วันที่ หก ถึง สามสิบ กันยายนนะคะ โดยเราจะทำการประกาศผลในงาน Success Academy วันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคมนี้ ผู้ที่ Create เมนูได้สร้างสรรค์ที่สุด จะได้รับผลิตภัณฑ์ อะโทมี่ Medicook Set มูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทค่ะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หน้าเพจ Facebook ATOMY Thailand นะคะ สำหรับงานออนไลน์ วันเดย์ เซมินา ตั้งแต่เดือนตุลาคม ทางบริษัทจะทำการเปลี่ยนแปลงการจัดงานเป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที แล้วพบกันนะคะ